Good morning everyone. สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง วันนี้ยายเพ็ญเข้าสวนนะจ๊ะ ก็จะมาตัดใบตองค่ะ อันนี้สะเดาหลังบ้านจ้า เนี่ยดอกเหลืองๆเนี่ยทำเรื่องราว โอ้ย มากวาดทุกวันเลยค่ะ นะคะ พริกก็ได้อยู่ต้นสองต้น เดี๋ยวจะมาเอาสะเดาไปห่อหมกหน่อไม้ ได้หน่อไม้มาหน่อยนึง อันนี้เผือกจ้ะ เผือก เห็นไหมคะ ข้างรั้วนั่นคือตำลึงนะคะ ต้นนั้นก็จะออกลูกอีกละ มะละกอ มะละกอจ้ะ ถั่วนี่ก็ได้กิน จะได้ฝักหลายฝักอยู่ ถั่วแดง ถั่วฝักยาวสีแดง เกิดพอน่ะ ดอกกระเจี๊ยบ โอ้ย เป็นดอกแล้วเจอจ้า อย่างงามเลย มาชมสวน ก็บ่ยังบ่เยอะเท่าใดดอกนี่ อันนี้ได้ถั่วฝักยาว ได้กินอยู่ สวนก็โอ้ย บ่เสร็จสักที อากาศหาเริ่มเย็น นี่ ใบโหระพา โหระพาก็เยอะอยู่นะ นี่ สวนต่างประเทศค่ะ สวนฟลอริดาจ้า รัฐฟลอริดา มะเขือนี่เริ่มเป็นลูกแล้วค่ะ มะเขือเปราะ ได้กี่ลูกเนาะ ปีนี้ได้กินกับน้ำพริกหรือเปล่า เออ เอา ว่าไปก็น้ำล้นแล้ว เปิดน้ำใส่สระอยู่ นั่น ตากใบตองไว้เต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะไปห่อ ห่อหน่อหมกหน่อไม้ นี่ก็ต้องเคลียร์น้ำตกอีกเยอะ ได้โป๊ยเซียนสีชมพูค่ะ ต้องแยกเขา อันนี้สีชมพูไว้ตรงนี้ เดี๋ยวสีแดงอยู่ฝั่งกระนู้น ดูเด้อพี่น้อง เนี่ย พายุมาหลังคาพัง ยังทำอะไรไม่เสร็จเลย เพราะอากาศร้อนมาก เพิ่งจะเริ่มเย็น คงจะเสร็จเร็วๆนี้ เดี๋ยวสามีจะออกมาทำ อันนี้ก็เต็มละ เต็มอาร์ตละ เต็มอาร์ตละ สวยงาม เนี่ย โอ้ย ซอยแน่ มาจ่วยแน่ คนไหนที่ขยันที่ทำเป็นนะ โอ้ย ดูหน่อย หลังคาหมด ไปหมดละ เรียบร้อย หลังคาหมด นี่ น้ำตก เดี๋ยวจะต้องจัดการคลีนอัพสักหน่อย นี่ตัดใบตองมาแล้วเรียบร้อย เตรียมตัว เตรียมใบตอง ไปทำห่อหมกจ้า ห่อหมก แอ๊บหน่อไม้ทางเหนือ อันนี้ก้านสีเขียวเด้อ ไม่ได้ก้านสีม่วง <laughs> เขาบอกว่าสีม่วงมันราคาแพง แต่ไม่เป็นไรหรอก สีนี้ก็โอเค เขียวก็เขียวอะนะ นี่ ข่าหลังบ้านก็ยังได้กินอยู่เด้อนี่ นี่น้องนี้ ต้นนี้เห็นไหม งาช้างที่ยูให้มาน่ะ ออกหน่อเต็มเลยเนี่ย เขาได้มาอยู่ที่สวยงาม เขาชอบมาก ออกหน่อเต็มเลย นี่ค่ะ โป๊ยเซียน โป๊ยเซียนต้นนี้เขาจะออกดอกตอนหน้าร้อนนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในร่มต้นไม้ ต้นไม้นี่ก็เยอะ นี่ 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 เยอะมากหลังบ้าน นี่นะคะ คือบ้านที่รกมาก คือว่ายังทำอะไรไม่เสร็จเนี่ย ต้องเคลียร์ให้เสร็จก่อนปีใหม่ปีหน้า เคาท์ดาวน์นิวเยียร์ที่นี่นะจ๊ะ ใครสนใจแอดมินมาเลย นี่ นี่กระเช้าสีดา กระเช้าสีดาของน้องตุ้ม ดูข้างหลังดูดีๆ นะคะ ข้างหลังคืออะไร บึงบอระเพ็ด โอ้ย ไม่ใช่ อีต้นบนนั้นไม่ใช่บอระเพ็ดนั่นน่ะ โอ้ย ต้นบนนั้นคือกระทกรก ใช่ไหม เขาเรียกเสาวรส มันขึ้นได้ไงวะนะ ใส่เม็ดที่เฟี้ยงลงไปขึ้น เออ ใช่ อันนี้ก็มีเล่นแอร์นะ เอาไปแซมไว้ตรงนั้นนะ เขาก็งามดูอยู่ แต่อันนี้จำชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ได้อันเนี้ย นี่ กล้วยไม้เริ่มเป็นดอกแล้วจ้า นี่นะ เริ่มเป็นดอกแล้ว กล้วยก็ได้สามเครือ ยังคิดอยู่จะไปเอาหัวปีลงมายังไง นั่นน่ะ มันตัดได้แล้วหัวปีหัวนั้น เห็นไหมทุกคน หัวปีหัวนั้นตัดได้แล้ว เนี่ย นี่ ก็ได้นิดหน่อย ดอกอัญชัน อัญชันของน้องของยายเพ็ญนี่ เขาก็เลื่อนขึ้นไป เลื้อยขึ้นไปละ เนี่ย สวนเล็กๆ น้อยๆ อันนี้มะละกอสองต้นนี้ก็ได้ลูกแล้วนะ แต่อันนู้นเริ่มเป็นดอกละ เริ่มเป็นดอกแล้ว นี่ อันนี้มะกรูด ใบมะกรูดนี่ต้องเอาน้ำไอ้นั่นมารดนะจ๊ะ มารดน้ำล้างจาน ใบหงิกหมดเลย อันนี้เผือกคุณออนให้หัวทิ้งไว้สมัยก่อนเอามาลงตรงนี้ ออกต้นเฉย ทุกคนบอกด้วยว่า เผือก ต้นเผือกแกงได้ไหม บอกกันด้วยเด้อ เผื่อจะแกงได้ เออ ลืมบอกนะทุกคน ถั่วเนี่ย ที่บอกว่าใช้น้ำพริกแกง เอามาผสมน้ำกับน้ำยาล้างจานนะคะ ฉีด เออ ใช่ ได้ผล เพลี้ยอ่อนเพลี้ยเล็ก เสร็จได้กินฝัก แล้วก็ฝักก็นี่ก็ที่เหลืออยู่นะคะ เก็บทุกวัน วันละห้าหกฝัก นี่ วันนี้ก็เก็บได้ประมาณหกเจ็ดฝักก็พอกิน ทำส้มตำอะไรพวกนี้ อันนี้ก็กล้าพริกนะคะ กำลังเพาะอยู่ พริก อันนั้นเป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะ อันนี้พริกขี้หนูบ้านเรา ไทยซีรี พริกขี้หนูบ้านเรา ต้นนี้ก็อาจจะได้กินลูกนะเนี่ย เนี่ย ต้นอะไรรู้ไหมคะ น้อยหน่า <laughs> เอาเม็ดมาเสียบไว้ก็ขึ้นเลยค่ะ เออ เนี่ย ให้ดู นี่ไง ได้เก็บมาได้แล้วนี่นะคะ นี่สวนยายเพ็ญเห็นไหม ได้แล้ว เออ ใช่ สวนยายเพ็ญ โอเคนะคะ วันนี้ขอให้โชว์เท่านี้ก่อน เดี๋ยวจัดสวนเสร็จเมื่อไหร่ก็มาดูว่า เออ เป็นยังไงนะคะ คิดถึงทุกคนเด้อ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ยังคิดในใจว่าจะเอาหน่อไม้ลงมา ไม้ไผ่ลงมาทำข้าวหลามดีไหม คิดอยู่ กำลังคิดอยู่นะคะ เพื่อนๆ พี่น้อง ดูแลสุขภาพนะคะทุกคน คิดถึงจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คิดถึงกัน แอดมานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย See you later next video.